ลักษณะคู่ชีวิตของชาว สิบสอง ราศี หากพูดในเรื่องของดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยนะครับ เป็นเรื่องที่ใช้ดูคู่กับชีวิตนะครับ คู่ชีวิตใครนะครับ ด้วยดาวราศีไหน ดาวที่เป็นเจ้าของราศีนั้น ไปสัมพันธ์กับดาวอื่น ภพอื่นอย่างไรเรื่องคู่นั้นก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ ลัคนาเมษ เรือนปัตนิของคุณคือราศีตุลคู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์ ดาวที่สวยที่สุดบนท้องฟ้า จึงทำให้ character ของคู่ชีวิตคนราศีเมษมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี รักสวยรักงาม ใส่ใจในรูปลักษณ์ของตนเอง แต่งตัวดีมีรสนิยม รักอิสระไม่ชอบอยู่ในกรอบ มีความยุติธรรม ชื่นชอบงานศิลป์ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดหรือว่าดนตรี บางคนรวมไปถึงการชอบทำอาหารอีกด้วย ทำอะไรตามความรู้สึก มีความโรแมนติกที่สูง ช่างเอาใจ มีเสน่ห์ ลัคนาพฤษภ เรือนปัตตนิของคุณคือราศีพิจิก คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร ดาวที่เป็นตัวแทนแห่งนักรบ จึงทำให้คู่ชีวิตของคนราศีพฤษภนะครับ มีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีรูปร่างสันทัด ไม่ได้กำยำแต่แข็งแรง มีความเป็นนักสู้ในตัวสูง รูปร่างได้สัดส่วนดี ฉลาดคิด รักความเป็นส่วนตัว มี sixth sense หรือความสามารถแปลกๆที่รู้อยู่คนเดียว ลัคนามิถุน เรือนปัตตนิของคุณคือราศีธนู คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวตัวแทนแห่งสติปัญญา จึงทำให้คู่ชีวิตของชาวราศีมิถุนนั้นมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจน ทำอะไรมีแบบแผน มีระเบียบเป็นขั้นเป็นตอน เป็นคนรักความสะอาดอยู่ในกฎเกณฑ์และศีลธรรม เชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เคารพ ชีวิตมักเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ชอบให้คำแนะนำและคำปรึกษา ชอบสั่งชอบสอน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นในด้านของความรู้ ลัคนากรกฎ เรือนปัตตนิของคุณคือราศีมังกร คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวพระเสาร์ ตัวแทนแห่งความเก่าแก่จึงทำให้คู่ชีวิตของชาวกรกฎมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีรูปร่างสูงกระดูกใหญ่ ส่วนมากจะมีอายุมากกว่าหลายปี หรือว่าอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะในด้านใดด้านหนึ่งที่มากกว่าเป็นพวกอนุรักษ์นิยม อยู่กับของทันสมัยแต่ก็ชื่นชอบของเก่าของโบราณ เกษตรกรรมหรืออสังหาก็ได้ ชีวิตมักตรากตรำตั้งแต่เด็กจึงโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุจริง มีความละเอียดรอบคอบ รู้จักการใช้จ่ายอย่างมัธยัสถ์ รู้คุณค่าของเงินและมีความอดทนสูง อดกลั้นสูง ใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวัน ลัคนาสิงห์เรือนปัตนิของคุณคือราศีกุม คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวราหู ดาวแห่งเสน่หา ความน่ารุ่มหลง จึงทำให้คู่ชีวิตของชาวราศีสิงห์นั้นมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นส่วนมากผิวขาวมีหน้าผากกว้าง หรือตาโปนโต ในชายเมื่อสูงวัยมักมีศีรษะล้าน เป็นคนฉลาดรอบรู้ ไหวพริบเป็นเลิศ เอาตัวรอดในสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี รู้จักหลบหลีกเมื่อภัยมา มากเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจบุคคลทั่วไป ใจกล้าชอบเสี่ยงทำอะไรรวดเร็ว ซ่อนความเป็นคนอ่อนไหวไว้ภายในลัคนากันเรือนปัตนิของคุณคือราศีมีน คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวตัวแทนแห่งสติปัญญา ครูบาอาจารย์ จึงทำให้คู่ชีวิตของชาวราศีกันนั้นมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนรูปร่างสันทัด ผิวสองสีชอบเดินทางท่องเที่ยวชีวิต มักต้องเดินทางอยู่เป็นประจำ เป็นพวกปิดทองหลังพระ มีโลกส่วนตัวที่สูง เป็นนักจัดการที่ดี ฉลาด ชอบสั่งสอน ชอบทำตัวคล้ายครูแม้ไม่ใช่ เป็นที่ปรึกษาที่ดี รักระเบียบ รักความสะอาด สมถะ เป็นผู้เห็นสัจธรรมชีวิต ใฝ่ธรรมะ ลัคนาตุล เรือนปัตนิของคุณคือราศีเมษ คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคาร ดาวที่เป็นตัวแทนแห่งนักรบ ความมุทะลุจึงทำให้คู่ชีวิตของคนตุลมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนรูปร่างสันทัด แข็งแรง มีนิสัยบุ่มบ่ามใจร้อน โกรธง่าย หายเร็ว โผงผาง ดูเสียงดัง ซุ่มซ่าม มีความคิดและไอเดียสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา เป็นคนเจ้าโปรเจกต์ รักอิสระ คิดนอกกรอบ ขี้เบื่อ ดื้อรั้นทางความคิด บางทีดูคล้ายก้าวร้าว รอคอยอะไรได้ไม่อย่างนาน ลัคนาพิจิ เรือนปัตนิของคุณคือราศีพฤษภ คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์ ดาวที่สวยงามที่สุดบนท้องฟ้า จึงทำให้คู่ชีวิตของคนราศีพิจิกมีลักษณะดังนี้ เขาและเธอคนนั้นเป็นคนที่มีรูปร่างได้สัดส่วน ใบหน้าสวยงาม ผิวขาว เป็นคนที่ดูแลตัวเองให้สวยหล่ออยู่เสมอ เป็นคนที่มุ่งมั่นและมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเป็นหลัก เป็นคนที่ต้องการสร้างความมั่นใจให้กับชีวิต ดื้อรั้นเชื่อมั่นในตัวเอง แม้สิ่งที่ทำผิด หากใครเตือนก็ไม่ค่อยฟัง อยากลองทำดูสักครั้ง ถึงผิดก็อยากลอง ที่สำคัญเขาเป็นคนที่ชอบพูดจาที่ไพเราะ หากพูดจาดูถูกเหยียดหยามแล้ว แล้วก็จะกวนบ้าหามขึ้นมาในทันที ลัคนาธนู เรือนปัตนิของคุณคือราศีมิถุน คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธ ดาวตัวแทนแห่งการเจรจาสื่อสาร จึงทำให้คู่ชีวิตของชาวราศีธนูมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีรูปร่างสันทัดปราดเปรียว ทำอะไรรวดเร็ว ฉลาดมีไหวพริบ มีความเป็นนักปราชญ์ในตัว ช่างพูดช่างเจรจา เก่งการต่อรอง เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เปลี่ยนแปลงบ่อยไปตามสถานการณ์ รอบตัวหรือว่าข้อมูลที่ได้รับใฝ่เรียนรักเพื่อนพี่น้องชอบพบปะสังสรรค์ ลัคนามังกร เรือนปัตนิของคุณคือราศีกรกฎ คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์ ดาวตัวแทนแห่งจิตมารยาจึงทำให้คู่ชีวิตของชาวมังกรมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีรูปร่างเล็กบางแต่ได้สัดส่วน หากเป็นผู้หญิงก็เป็นแนวสวยหวาน หากเป็นชายก็มีความอ่อนโยนมากกว่าผู้ชายทั่วไป โดดเด่นเรื่องการดูแลเอาใจใส่คนรอบข้าง เข้าใจความรู้สึกของคนอื่น ขี้หึง มีความละเอียดกับทุกชิ้นงาน จนหลายครั้งดูเป็นคนที่จู้จี้จุกจิก มีจริตจากการชวนหลงไหล เป็นชายสุภาพช่างเอาใจ ลัคนากุม เรือนปัตนิของคุณคือราศีสิงห์ คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์ ดาวตัวแทนแห่งพลังงานความเป็นผู้นำทำให้คู่ชีวิตของชาวกุมมีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีรูปร่างสันทัด ดูดีมีสง่าราศี รักษาภาพลักษณ์ของตนเองเสมอ มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง เป็นคนรักเกียรติยศ รักศักดิ์ศรี เสียอะไรได้เสียหน้าไม่ได้ ชอบคนชื่นชม ไม่ชอบคนตำหนิ เป็นคนใจร้อนช่างเลือก มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้น้อยเสมอ ลึกๆแล้วเป็นคนใจอ่อนลัคนามีน เรือนปัตตนิของคุณคือราศีกัน คู่ชีวิตของคุณจึงมีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธ ดาวตัวแทนการเจรจาสื่อสาร จึงทำให้คู่ชีวิตของคุณที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีรูปร่างสันทัด ปาดเปรียว ผิวสองสี มีความจริงใจในการทำงาน เป็นนักลงมือปฏิบัติที่ดี งานไม่เสร็จไม่เลิก มีทักษะการเจรจาสื่อสาร เป็นนักปรับปรุงแก้ไข นักแก้ไขปัญหา มีความคิดเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ รักระเบียบ รักความสะอาด มีวินัยในตัวเอง เอาละครับ คำถามนี้นะครับ ผมถามว่าคู่ชีวิตของลัคนาราศีใดนะครับ มีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์นะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม